สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองทาโร่หมอปองนะครับผมคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของราศีเมษนะครับผมพลังงานของราศีเมษลัคนาราศีเมษดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะครับผม คุณใช้เกณฑ์ความเชื่อเดิมของคุณได้เลยนะครับไม่ว่าจะโหราศาสตร์ตะวันตกโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็ถ้าคุณต้องการปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ MORPONG 111 มา พลังงานราศีเมษนะครับผม พลังงานราศีเมษ ดูซิว่าจะ มีอะไรบ้างสำหรับพลังงานราศีเมษนะฮะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ อยู่ในราศีเมษนะครับ โอเค ราศีเมษนะครับ Eight of Swords นะ โอ้โอเคใช้ได้ใช้ได้ นะครับ โอเค Alright นะครับผมAries นะฮะ ราศีเมษนะครับผม พลังงานจากอดีตของคุณนะฮะพลังงานจากอดีตของคุณ The Death Seven of Cups Queen of Swords The Death Seven of Cups เนี่ยผมเห็นเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ การในอดีตเนี่ยนะฮะบางส่วนของพวกคุณเนี่ยได้เริ่มต้นอะไรไปแล้วด้วยบางส่วนของพวกคุณนี้อาจจะเขาเรียกอะไร อาจจะกำลังตัดสินใจอะไรอยู่นะฮะบางส่วนของพวกคุณเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่ามันเหมือนกับมันมีสภาวะบางอย่างที่ คุณได้เผชิญมาในอดีตแล้วซึ่ง The Death เนี่ยเป็นพลังงานของการก้าวต่อนะฮะ นะฮะคุณเห็นพลังงานของ The Death นะฮะโดยเฉพาะในเด็กนี้นะฮะ พลังงานของ The Death เนี่ยเป็นลักษณะของการคุณจะต้องเริ่มคุณจะต้อง move on คุณจะต้องก้าวเดินต่อไปนะฮะผมรู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะฮะ บางส่วนของพวกคุณได้เปลี่ยน ตัวเองไปแล้วนะฮะแล้วก็ บางส่วนของพวกคุณเนี่ยได้พยายามทำอะไรในอดีต บางส่วนของพวกคุณทำมาแล้วมันกำลังจะสำเร็จ มันกำลังจะ คืบหน้านะฮะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะ โดยเฉพาะใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษเนี่ย ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษ ตอนนี้ในเชิงของโหราศาสตร์นะครับผม ดาวศุกร์วีนัสเนี่ยอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากๆนะฮะ อยู่ในลักษณะเขาเรียกว่า conjoin หรือว่า conjunction คือเกือบทับกันนะฮะ แล้ววิ่งคู่กันไปนะครับ แล้ววิ่งในราศีเมษ ซึ่งคือดวงอาทิตย์ exaltations นะฮะ วีนัสเป็น cazimi หรือว่าเป็นลักษณะที่เดินเขาเรียกอะไรอะเดินคู่ไปกับดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้จะเป็นการส่งให้พลังงานของคนที่มี ลัคนาราศีเมษนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยตัวดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีเมษของคุณเนี่ยจะส่งผลต่อตัวคุณค่อนข้างมากเลย จะเห็นได้จากพลังงานของไพ่ทาโรต์ที่ผมดึงออกมาเนี่ย The Death Seven of Cups เนี่ยเป็นอะไรที่คุณเหมือนกับคุณดึงดูด คุณสามารถที่จะจัดการสถานการณ์ของคุณได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ผมรู้ว่าในช่วงนี้คุณจะมีทางเลือกค่อนข้างมาก เพราะว่าด้วยพลังงานของ Seven of Cups เนี่ยนะฮะ Seven of Cups ด้วยพลังงานของ Seven of Cups เนี่ยคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างมาก ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะมีคนที่คืออยู่ในช่วงที่ค่อนข้าง popular นะฮะสำหรับใครนะฮะที่ คิดคือดูเนี่ยแล้วเอ๊ะไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยนะครับ อันที่ 1 คุณเปิดใจหรือยัง อันที่ 2 ตัวคุณเป็นลัคนาราศีเมษจริงหรือเปล่านะฮะหรือตัวคุณคือคุณเช็คหรือยังว่าเป็น ถ้าคุณยังไม่ได้เช็คนะครับผมเข้ามาปรึกษากับผมครับ add LINE หมอปอง MORPONG 111 นะครับอ่ะอย่างที่แจ้งไป The Death Seven of Cups Queen of Swords Queen of Swords เนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณ ตัดสินใจอะไรโดยใช้เหตุผล โดยพินิจพิจารณา ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะผิดวิสัยของคนที่เป็นลัคนาราศีเมษหรือว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นดาวจันทร์อยู่ในราศีเมษดาวจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องของ emotional เป็นเรื่องของการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์นะฮะผมรู้สึกว่าคนที่มีดาวจันทร์ที่อยู่ในราศีเมษนะครับ Queen of Swords เนี่ยจะเป็นลักษณะที่คุณได้เหมือนกับพิจารณาเรียบร้อยแล้ว คิดเรียบร้อยแล้ว การตัดสินใจนี้จะนำความสำเร็จมาให้คุณ คือจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตัวคุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าเดือนแห่ง homecoming หรือว่าเดือนแห่ง exaltation เดือนที่เป็นเดือนดีของตัวคุณเลยนะครับ เพราะว่าคือถ้าคุณราศีเมษแน่นอนครับ ดาวอาทิตย์คุณอยู่ในราศีเมษถ้าคุณอยู่ในลัคนาราศีเมษแน่นอนครับ ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดึงดูด ดาวดีๆนะฮะพลังงานที่ดึงดูดอย่างน้อยดาวแรกก็คือดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นผลดีต่อตัวคุณนะครับ Queen of Swords เป็นลักษณะที่คุณแก้ไขโดยใช้สติปัญญา หรือแก้ไขโดยใช้ การคิดพิจารณานะฮะ Swords เนี่ยเป็นตัวแทนของ wisdom เป็นตัวแทนของสติปัญญา เป็นการแก้ไขที่แบบ มีระบบระเบียบมีขั้นมีตอนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะผิดวิสัยตัวคุณสักเล็กน้อย โดยเฉพาะใครที่ลัคนานะครับผมลัคนาราศีเมษนะฮะจริงๆ ลัคนากับราศีไม่จำเป็นต้องตรงกันนะฮะมีคนถามผมเยอะมากเลยคราวนี้ผมไม่สามารถอธิบายให้มันจบได้ ไม่ว่าจะแชทไม่ว่าจะถาม แล้วคุณถามในคอมเมนต์เนี่ยมันตอบมันคือโหราศาสตร์เป็นเรื่องที่ละเอียดนะครับ ผมไม่ปล่อยในให้ detail มันหลุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการทราบจริงๆเนี่ย เข้ามาปรึกษากับผมนะฮะส่วนตัว และอีกอย่างหนึ่งแอดมินเขาทำหน้าที่เป็นแค่ผู้จองนะครับเขาไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรไปมากกว่าคิวที่ว่างหรือการจองเป็นยังไงเท่านั้นนะฮะคุณไปถามแอดมินว่าลัคนาเป็นยังไงเนี่ยแอดมินไม่สามารถตอบคุณได้แน่นอนนะครับโอเคไหมอ่ะโอเคคราวนี้พลังงานในปัจจุบันนะครับผม Eight of Swords The Fool Five of Wands พลังงานปัจจุบันเนี่ยสนับสนุนตัวคุณมากเลย คุณจะเข้าไปสู่สถานการณ์ที่เปิดโอกาสใหม่นะฮะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เออโอกาสใหม่เนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับผมด้วยพลังงานของ The Fool คือมันเป็นพลังงานที่คุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ คุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่คุณยังไม่รู้แน่นอนว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไง จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะรู้ว่าตัวคุณทำอะไร แต่คุณไม่สามารถคาดการณ์ว่าผลที่จะเกิดขึ้น ที่คุณตัดสินใจไปแล้วอ่ะมันจะดีมันจะร้ายมันจะนู่นนี่นั่นยังไง แต่ว่าตัวคุณน่ะได้ทำอย่างเต็มที่ไปแล้วนะฮะ ด้วยพลังงานของ Eight of Swords นะฮะ Eight of Swords เป็นการตัดสินใจที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าพร้อมมากๆนะฮะคือพูดง่ายๆว่าคุณน่าจะทำค้นคว้าศึกษาหาข้อมูลมาพรึบแล้วนะฮะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างเปราะบางนิดนึงนะผมรู้สึกว่าคุณมีความไม่มั่นใจในการตัดสินใจของคุณ ทั้งๆที่คุณเหมือนกับคุณจะรู้สถานการณ์ทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าคุณกลับเกิดคำถามคุณเหมือนกับมันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างในปัจจุบันเนี่ยที่ทำให้คุณตั้งคำถามว่า ไอ้ที่ตัดสินใจไปเนี่ย มันดีหรือเปล่ามันยังมีอะไรที่เราจะต้อง คือเราจะต้องรู้หรือว่ามันมีอะไรที่เราต้องทำเพิ่มเติมอีกไหมนะฮะมันเหมือนกับ มี question mark เกิดขึ้นนะฮะคราวนี้พลังงานFive of Wands คือการ Question mark ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าสถานการณ์รอบๆรอบๆตัวคุณนะฮะสถานการณ์รอบๆไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนของ partner อาจจะเป็นญาติของ partner อาจจะเป็นญาติของคุณเองหรืออาจจะเป็นแม้กระทั่งเพื่อนของคุณเองที่ ส่งผลพลังงานนี้นะฮะ มันเหมือนเขา ตั้งคำถาม เขาตั้งคำถามกับการตัดสินใจของตัวคุณน่ะเขาตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ที่คุณตัดสินใจอย่างนั้นน่ะ คุณแน่ใจแล้วเหรอ เขาไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการตัดสินใจตรงนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ต้องทำแบบนี้แบบนั้นแบบนี้เขาไม่ได้ให้ข้อมูลแบบนั้นแต่เขาเหมือนเขาตั้งคำถามเฉยๆอาจจะเป็นตั้งคำถามจากความรู้สึกโดยที่เขาไม่ได้มีข้อมูลอะไร เขาเรียกอะไร เขาพยายามที่ จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของคุณแต่คุณเขาไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเท่าๆกับคุณนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องของ การตัดสินใจโดยที่มีเสียงคนอื่นเข้ามาในหัวคุณแล้วก็ผมคิดว่าจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณหวั่นไหวนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ผมไม่เห็น เรื่องของ ผลเสียในเรื่องของการงานนะฮะผมรู้สึกว่าการงานเนี่ยใครที่รอคอยเดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะฮะสำหรับลัคนาราศีเมษโดยเฉพาะเรือนที่10ของคุณซึ่งเป็นเรือนการงานเนี่ยอยู่ใน ราศีเมษนะฮะ เรียกว่าเยี่ยมมากๆนะครับผมอ่ะ โอเคคราวนี้ พลังงาน จากอนาคตอันใกล้นะครับ Nine of Pentacles The Hierophant Page of Cups พลังงานเรื่องของทรัพย์สินการงานนะฮะเจริญรุ่งเรืองนะครับผมดึงดูดเข้ามานะฮะผมคิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทรัพย์สินที่มีเข้ามาเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นจากการทำงานอย่างเดียวนะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Nine of Pentacles เนี่ยมันจะมีทรัพย์สินเข้ามาหาคุณหลายๆทางนะฮะจะมีโชคลาภจะมีทรัพย์สินเข้ามาหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือคนที่แนะนำนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการที่คุณจะตัดสินใจลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ เขาเรียกอะไรได้ตัดสินใจไปแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าแล้วก็อาจจะเกินในสิ่งที่คุณคาดไว้นะคือ beyond expectation นะครับผม คือมันอาจจะได้มากกว่าที่คุณคิดมากๆนะครับผมโอเคคราวนี้ Nine of Pentacles The Hierophant ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณอาจจะถูกเรียกนะครับผมโดยหัวหน้าคุณอาจจะถูก พูดคุยมีการพูดคุยกับหัวหน้าโดยพลังงานของ The Hierophant ซึ่ง The Hierophant เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพลังงานของ หัวหน้านะครับเป็นหัวหน้าเราเป็นหัวหน้าของหัวหน้าอีกทีหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ ด้วยพลังงานของ The Hierophant เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณอาจจะได้รับการเปิดโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปในเรื่องของการงานของคุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะได้โอกาสเขาเรียกว่าอะไรทำงานใน เรียกว่าสายงานใหม่ สถานที่ใหม่ๆแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะ ถ้าทำงานเดิมคุณอาจจะเขาเรียกอะไรไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับsecond job หรือว่างาน job ที่2ที่3ที่4อะไรเงี้ยนะฮะ job ที่2ที่3ที่4ไปเรื่อยๆนะฮะผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่การงานของคุณจะเติบโตแล้วก็แผ่ขยายไม่จำเป็นต้องเป็นงานหลักเป็นงานรองเป็นงานอะไรของคุณนะฮะผมคิดว่าเป็นจุดที่ดี Page of Cups ผมรู้สึกว่านอกจากเรื่องของการงานแล้วเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยไอความรู้สึกที่ต่อเนื่องมาจากThe Fool นะฮะ The Fool เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันสร้างเขาเรียกสุญญากาศอะไรบางอย่างจากความสัมพันธ์ของคุณนะครับถึงแม้ว่าคุณจะพยายามตัดสินใจแล้วก็เดินออกแล้วก็คือทำเต็มที่ในส่วนที่คุณตัดสินใจไปแล้วแต่ผมยังรู้สึกว่า มันยังมีอะไรที่คุณไม่เห็นอีกมากในอนาคตแล้วก็คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกไม่มั่นใจเลยสำหรับการที่จะก้าวไปผมบอกอย่างหนึ่งฮะจุดนี้เป็นจุดที่คุณอาจจะ ไปเขาเรียกอะไรไปหา ในสิ่งที่คุณยึดเหนี่ยวฮะในเรื่องต่างๆก็แล้วแต่อาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณเป็นเพื่อนหรือคนที่รับฟังหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณ เขาเรียกอะไร เยียวยาหรือรักษาความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนกับ circles ที่เป็นสุญญากาศตรงนั้นนะฮะหรือแม้กระทั่งบางคนไม่ต้องไปไหนเลยคุณนั่งสมาธิเนี่ยก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะครับ เพราะ The Hierophant เนี่ยมันเป็นจุดที่คุณจะต้องติดต่ออันที่หนึ่งติดต่อหรือปรึกษากับคนที่ให้คำปรึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นพ่อแม่เราเป็นหัวหน้าเป็นใครก็แล้วแต่ที่ให้ความเชื่อเขาเรียกอะไรเราให้ความนับถือเคารพนับถือผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณยึดถือสำหรับใครที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะครับเชื่อตัวเองเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง connect หรือเชื่อมต่อกับตัวเองนะฮะเพราะบางคนเนี่ยตัวเองก็มีเซนส์ตัวเองก็มี คุณสมบัติบางอย่างนะฮะโอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะปิดพลังงานด้วย Archangels นะฮะ สำหรับตัวคุณนะฮะ ผมให้การงานเนี่ยเต็ม 10เนี่ยได้ 9 นะครับผมส่วนความรักเนี่ยผมให้ 7 เองนะฮะโอเคไหม Knight of Gabriel นะครับผม Time to take action great passions of course instinct to know just what to do Gabriel นะครับผม Knight of Gabriel นะฮะ Knight of Gabriel นะฮะ Knight of Gabriel เป็นพลังงานที่คุณตัดสินใจไปเลยนะครับผม คุณไม่เห็นผลทั้งหมดแน่นอนนะฮะ แต่คุณจะต้องทำ พอทำแล้วคุณจะได้เห็น ผลตอบรับ พอเห็นผลตอบรับคราวนี้คุณจะได้รู้แล้วว่าไปต่อดีไหม หรือว่าจะหยุดแค่นี้นะครับผม Instinctively knowing just what to do นะเป็นการที่แบบคุณรู้เองโดยสัญชาตญาณนะครับผม Knight of Gabriel นะฮะ เป็น Archangel ที่ดีนะฮะ เป็น Archangel ที่ดีนะครับ คุณกำลังจะเข้าสู่ส่วนที่เป็น ส่วน เหนือการควบคุมของคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เกเบรียลเนี่ยจะคอยชี้แนะคุณนะครับ และนั่นคือพลังงานของ ราศีเมษนะครับผม พลังงานของราศีเมษนะฮะ ดาวอาทิตย์ดาวลัคนานะครับ ราศีเมษ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์อยู่ในราศีเมษนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ MORPONG111